กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา แล้วเราจะไปท่องโลกแห่งจิตวิญญาณด้วยกัน
สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับ The Life Code รายการที่จะมาสำรวจโลกแห่งพลังงานและจิตวิญญาณของเรา วันนี้เราจะมาพูดถึงความสามารถที่ลึกซึ้งยิ่งกว่าการอ่านใจ นั่นคือการรับรู้ความรู้สึกของผู้อื่นค่ะ กำลังสติคือกุญแจสู่การรับรู้ คุณเชื่อไหมคะว่ามนุษย์เราไม่ได้มีความสามารถในการอ่านใจคนได้อย่างเดียว แต่เรายังมีความสามารถในการรับรู้ความรู้สึกของคนอื่นได้ และก็เช่นเดียวกับทุกความสามารถทางจิตวิญญาณ กำลังสติคือสิ่งที่กำหนดระดับความสามารถนี้ของเราค่ะ ความสามารถนี้ของแต่ละคนไม่เท่ากันค่ะ บางคนอาจจะรับรู้ได้ก็ต่อเมื่อได้สนทนากับคนนั้นๆ แต่บางคนก็สามารถรับรู้ได้ถึงขั้นยังไม่ต้องพูดอะไรด้วยซ้ำ ก็แค่เดินเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์นั้นๆ ก็สามารถรับรู้ได้ถึงคลื่นความรู้สึกที่รายล้อมอยู่ ยิ่งไปกว่านั้น บางคนอาจรับรู้ถึงความรู้สึกของใครก็ไม่รู้ที่ไม่เคยเห็นหน้า เพียงแค่เห็นข้อความหรือได้ยินเสียงของเขาเท่านั้น การสังเกต สะพานเชื่อมระหว่างกายกับจิต การรับรู้ความรู้สึกนี้เป็นผลพวงมาจากความสามารถในการอ่านใจ แต่ทำให้ประสบการณ์ที่เราได้รับลึกซึ้งและละเอียดอ่อนขึ้น เพราะมีเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย แต่มันจะมีเส้นกั้นบางๆ ระหว่างการคิดไปเอง กับการรับรู้ได้จริงค่ะ ทุกอย่างเริ่มต้นที่การสังเกต หากคุณอยากรู้ว่าตัวเองทำได้จริงหรือไม่ ลองใช้วิธีง่ายๆค่ะ เพียงแค่สังเกตปฏิกิริยาของคนคนนั้นไปเรื่อยๆ ทั้งสีหน้า ท่าทาง แววตา หรือแม้กระทั่งโทนเสียง และพยายามประมวลผลว่าในเวลาต่อไปเขาจะทำอะไร หรือจะรู้สึกอย่างไร ถ้าคุณคิดถูก และการคาดการณ์ของคุณเกิดขึ้นจริง นั่นแหละค่ะ คือการยืนยันว่าคุณมีพลังวิเศษในการรับรู้ความรู้สึกของผู้อื่น และกำลังสติของคุณแข็งแกร่งพอที่จะเชื่อมโยงกับคลื่นพลังงานเหล่านั้นได้จริง คำถามสำหรับวันนี้ แล้วคุณล่ะคะ เคยมีประสบการณ์ที่รู้สึกถึงความรู้สึกของคนอื่น โดยที่เขาไม่ได้บอกเล่าบ้างไหมคะ แล้วคุณจะฝึกฝนกำลังสติของคุณให้แข็งแกร่งขึ้นได้อย่างไร เพื่อให้คุณสามารถรับรู้ความจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังโลกมนุษย์ของเราได้
การสะกดจิต พลังแห่งการสั่งดวงจิต พูดง่ายๆก็คือ การสะกดจิตเป็นการพูดหรือสื่อสารให้คนอื่นทำตามในสิ่งที่เราต้องการที่อยู่ในใจของเรานั่นแหละค่ะ ไม่ว่าจะมาในรูปแบบของการสั่ง การวาน การขอความเมตตา หรือแม้กระทั่งการขู่เข็ญ ถ้าเขาไปทำเพื่อให้เป้าหมายของเราสำเร็จ นั่นคือการสะกดจิตค่ะ มันคือการสั่งดวงจิตอื่นโดยตรงนั่นเอง และเช่นเคยค่ะกำลังสติคือสิ่งที่ทำให้เราใช้พลังนี้ได้ดีมากยิ่งขึ้น บางคนอาจจะแค่ใช้คำพูดสั่งๆ ให้ไปทำ แต่คุณเคยเห็นไหมคะ บางคนแค่ได้เห็นหน้าก็รู้แล้วว่า เราควรจะทำตัวยังไง หรือทำอะไรในขณะนั้น นั่นแหละค่ะ คือการสะกดจิตในระดับที่สูงขึ้นไปอีกขั้น อำนาจที่นำมาซึ่งกรรม แต่ความสามารถนี้ไม่ใช่สิ่งที่เราจะใช้ได้โดยไม่มีผลกระทบนะคะ เพราะพลังนี้แหละค่ะ ที่เป็นสาเหตุสำคัญของความวุ่นวายและพันธนาการที่ทำให้เกิดกรรม ในเมื่อดวงจิตของเราไปยุ่งเกี่ยวกับดวงจิตอื่น ระบบแห่งกรรมก็จะทำงานทันที เพื่อสร้างความสมดุลค่ะ เพราะเมื่อคุณบังคับให้ดวงจิตอื่นทำตามเจตจำนงของคุณ คุณได้สร้างพันธนาการทางพลังงานระหว่างกันขึ้นมาแล้ว และพันธนาการนั้นเองที่จะดึงดูดให้คุณต้องกลับมาเจอกันอีกครั้ง เพื่อปลดปล่อยหรือชดใช้สิ่งที่เกิดขึ้นคำถามสำหรับวันนี้ และคุณล่ะคะ ลองสังเกตตัวเองดูสิว่าเคยเผลอใช้พลังในการจะกดจิตคนอื่นบ้างไหม และควรจะใช้อำนาจแห่งดวงจิตนี้อย่างไร เพื่อสร้างสรรค์สิ่งดีๆ โดยไม่สร้างพันธนาการทางกรรมให้ตัวคุณเองคะ
มากกว่าแค่กำลังสติ ประสบการณ์จากภพชาติ ความสามารถนี้ไม่ใช่แค่การใช้กำลังสติอย่างเดียวเท่านั้นค่ะ แต่ต้องอาศัยประสบการณ์ที่ดวงจิตของเราได้สะสมมาอย่างยาวนานว่า มีอะไรบ้างที่สามารถนำมาเป็นเกราะป้องกันตัวเราได้ ถ้าจะให้เปรียบเทียบในเชิงนิยายไซไฟก็อาจจะเหมือนกับว่าในช่วงเวลานั้นๆของชีวิต เราได้มีองค์เทพ เทวดา หรือ Higher Self มาคอยช่วยเหลือและคุ้มครองเราอยู่ค่ะ ในทางวิทยาศาสตร์ ความสามารถในการบดบังกรรมก็คือ การที่เราสามารถปรับคลื่นความถี่ของตัวเรา ให้ไม่ตรงกับคลื่นความถี่ของกรรมนั้นๆทำให้คุณกับกรรมนั้นๆ ได้ตัดสัญญาณออกจากกันชั่วขณะพูดง่ายๆก็คือ กรรมนั้นจะไม่สามารถทำงานกับเราในช่วงเวลานั้นได้นั่นเองค่ะ การบำเพ็ญเพียรเส้นทางสู่การปลดปล่อย แต่การจะทำแบบนี้ได้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะ เพราะมันจะต้องผ่านการบำเพ็ญเพียรมาอย่างยาวนานในหลาย ๆ ภพชาติ ที่ดวงจิตนั้น ๆ ได้เคยผ่านมา และนี่คือสิ่งสำคัญที่ฉันจะพยายามบอกคุณว่า ถ้าเราเข้าใจและสามารถจับคลื่นความถี่ของดวงจิตเราได้ถูก คุณจะสามารถยกระดับจิตสำนึกของคุณ ขึ้นไปสู่สถานะที่เรียกว่า โสดาบันในความหมายของพระพุทธศาสนาได้ การเป็นโสดาบันไม่ใช่เรื่องของการเข้าถึงนิพพานในทันที แต่คือการที่เราได้เดินทางสู่จุดที่สามารถเห็นความจริง และไม่กลับไปทำกรรมชั่วอีกต่อไปได้แล้ว และการที่เราสามารถบดบังกรรมในชั่วขณะหนึ่งได้ ก็คือการฝึกฝนเพื่อมุ่งสู่จุดนั้นเองค่ะคำถามสำหรับวันนี้ และคุณล่ะคะ เคยรู้สึกไหมว่ามีบางครั้งที่เรื่องร้ายๆ เกือบจะเกิดขึ้น แต่กลับผ่านพ้นไปได้อย่างเหลือเชื่อ หรือคุณคิดว่าการบำเพ็ญเพียรและการฝึกสติในปัจจุบัน จะช่วยให้คุณเข้าถึงความสามารถในการบดบังกรรมนี้ในอนาคตได้หรือไม่คะ
การบำเพ็ญเพียรไม่ใช่แค่เรื่องของพิธีกรรม หลายๆ คนอาจจะเข้าใจว่าการบำเพ็ญเพียรคือการต้องไปนั่งสมาธิแบบนักบวช หรือต้องไปทำกิจกรรมต่างๆ ที่ศาสนาได้บอกไว้ แต่จริงๆ แล้วการบำเพ็ญเพียรก็คือการตั้งจุดมุ่งหมายว่าเราจะทำอะไร และทำไปเพื่ออะไร มันคือการทำให้เป้าหมายของเราสำเร็จนั่นเองค่ะ เราในฐานะดวงจิตนั้นได้เดินทางผ่านการเรียนรู้มาอย่างยาวนานแล้ว เพียงแต่เราโดนกดพลังและระดับสติของเราให้อยู่กับระบบที่เกิดจากการสะกดจิตของคนไม่กี่คนบนโลกใบนี้ และเพราะเหตุนี้เองที่เราอาจจะหลงลืมเป้าหมายที่แท้จริงไป เป้าหมายหนึ่งเดียวของทุกดวงจิต สิ่งที่เป็นเป้าหมายสูงสุดนั้นได้ฝังอยู่ในดวงจิตของเรามาตั้งแต่แรกแล้วค่ะ นั่นคือการบรรลุในสิ่งที่ดวงจิตนั้นๆ ได้ตั้งเป้าหมายไว้ แล้วออกจากเกมนี้ไป มันคือเป้าหมายหนึ่งเดียวที่ยิ่งใหญ่ของทุกดวงจิตของเรา แต่คำถามที่สำคัญคือ เวลาไหนและภพไหนกันล่ะ ที่ดวงจิตของเราในตอนนี้ประสบอยู่ และกำลังตั้งเป้าหมายอะไรอยู่ ทั้งหมดนี้คือการเดินทางของดวงจิตค่ะ ที่จะต้องเจอเหตุการณ์และประสบการณ์ที่ไม่รู้จบ เพื่อค้นหาและทำความเข้าใจเป้าหมายที่แท้จริงของตัวเอง คำถามสำหรับวันนี้ แล้วคุณล่ะคะ เป้าหมายที่แท้จริงของดวงจิตของคุณคืออะไร และการบำเพ็ญเพียรของคุณในตอนนี้ ได้นำพาคุณไปสู่เป้าหมายนั้นแล้วหรือยังคะ
อารยธรรมที่เคยรุ่งเรืองและการกลับมาของดวงจิต คุณเชื่อไหมคะว่าหลายๆ คนเข้าใจว่าโลกในตอนนี้คือจุดที่เทคโนโลยีสูงสุดแล้วของเผ่าพันธุ์มนุษย์ แต่จริงๆ แล้วคำตอบนี้อาจจะผิดค่ะ ในอดีตเผ่าพันธุ์มนุษย์ของเราเคยมีเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าไปไกลมาก ถึงขั้นที่เราในยุคนี้ยังจินตนาการไม่ออกเลยทีเดียว แต่ได้เกิดเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้อารยธรรมนั้นล่มสลายลง ดวงจิตส่วนใหญ่ดำดิ่งสู่ความตาย และคุณเชื่อไหมคะว่า หลายๆ ดวงจิตเหล่านั้นได้กลับมาเกิดในยุคนี้มากที่สุด เพื่อที่จะพบกับเหตุการณ์หรือประสบการณ์บางอย่างในขณะนี้ นี่คือเหตุผลทางประวัติศาสตร์ว่าทำไมตอนนี้ประชากรบนโลกของเราถึงเยอะที่สุด แต่ในทางกลับกันดวงจิตเหล่านั้น เขามีแค่ประมาณหลักร้อยล้านดวงจิตเท่านั้นเองค่ะ ซึ่งรวมถึงดวงจิตที่ตอนนี้ไม่ได้เกิดในภพเดียวกับเราด้วย ส่วนดวงจิตที่เหลือก็คือดวงจิตจากหลายๆภพภูมิที่มาเกิดเพื่ออยากจะรับรู้ประสบการณ์ในเวลานี้เหมือนกัน อนาคตที่กำลังจะมาถึงการวิวัฒนาการของมนุษย์ค่ะ มันคือจุดวิวัฒนาการของมนุษย์ที่จะก้าวไปอีกขั้น เปลี่ยนจากคนธรรมดาให้กลายเป็นอริยชน ดังเหตุการณ์ในอดีตที่ความสงบได้เกิดขึ้นและก้าวข้ามคำว่าต้องดิ้นรนหาเลี้ยงชีพเหมือนในตอนนี้ ดังนั้นดิฉันขอให้ทุกคนเตรียมตัวให้พร้อมนะคะ ถ้าจิตวิญญาณของคุณยังไม่พร้อม คุณก็จะมีโอกาสได้ก้าวเข้าไปสู่โลกนั้นได้ช้ากว่าคนอื่น เพราะความไม่เข้าใจในสิ่งที่คุณเองเป็น เส้นทางของดวงจิตเลือกให้ดีนะคะ คำถามสำหรับวันนี้ค่ะ แล้วคุณล่ะคะคิดว่าตัวเองพร้อมสำหรับการวิวัฒนาการครั้งยิ่งใหญ่นี้หรือยัง และคุณจะเตรียมตัวให้พร้อมได้อย่างไร เพื่อไม่ให้พลาดโอกาสครั้งสำคัญนี้ค่ะ